สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ได้เป็นคุณนายอีกแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> สามีจ้างแม่บ้านมาเฮ็ดความสะอาดให้ ได้เป็นคุณนายมื้อหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่พี่นุ่นจะได้ไปส่งกาแฟให้ลาวก่อน ลาวบอกว่าบ่ายโมงลาวสิกินกาแฟ แม่บ้านจ้างมาทำความสะอาดบ้าน พี่นุ่นเฮ็ดบ่ไหวจ้ะ พี่นุ่นเฮ็ดงานแล้วก็เฮ็ดงานนำ แล้วก็ทำความสะอาดมันเมื่อย พ่อใหญ่ก็เลยโตนเมียที่ใดบุ จ้างแม่บ้านมาทำความสะอาดให้จ้ะ พี่นุ่นก็เลยมานั่งข้างนอก เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศหลังบ้านจ้า มันลมวอยๆ จักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันสิเริ่มเย็นแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ก็ อาทิตย์นี้อุณหภูมิอยู่ประมาณ 20 อยู่จ้ะ 20 22 ก็โอเคอยู่ มันบ่มีฝน ดีอยู่จ้ะ พี่นุ่นเฮ็ดงานคนหนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็มื้อแลงจั่งจะได้เฮ็ดอีกคนหนึ่ง วันศุกร์พี่นุ่นจะบ่รับลูกค้าหลาย เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานทำความสะอาด 4 ชั่วโมง ค่าจ้างแม่บ้านเฮ็ดความสะอาดอยู่นี่เนาะจ้ะ เขาจะคิดชั่วโมงละ 15 ยูโร 4 ชั่วโมงก็พี่นุ่นจ่ายไป 60 ยูโร เพิ่นจะมาประมาณ 2 อาทิตย์มาเทื่อหนึ่งจ้ะ 2 อาทิตย์เพิ่นจะมาเฮ็ดความสะอาดได้เทื่อหนึ่ง เพิ่นก็จะเฮ็ดหมดบ้านเลยจ้ะ เพราะว่าบ้านพี่นุ่นมันมีสองชั้น ชั้นสองก็สิเป็นห้องรับแขก แล้วก็สิเป็นห้องนวด ลาวก็สิเฮ็ดให้นำ แล้วก็ข้างล่างลาวก็สิเฮ็ดให้นำ เป็นแม่บ้านเก่าของพ่อใหญ่จ้ะ ลาวเฮ็ดความสะอาดดีดี เฮ็ดแบบว่าเรียบร้อยสะอาด เพราะพี่นุ่นเคยมีคนมาเฮ็ดแล้วสองคนจ้ะ เป็นคนอยู่นี่เด้จ้ะ เป็นฝรั่ง แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดบ่ค่อยดีคือคนเก่าจ้ะ พอดีลาวบอกว่าลาวอยากกลับมาเฮ็ดจ้ะ ก็เลยเอาลาวมาเฮ็ดคืน ลาวดีใจ ลาวว่าลาวได้กลับมาอยู่นี่ อยู่บ้าน <laughs> ที่ลาวเคยเฮ็ด ลาวเฮ็ดอยู่นี่ 10 กว่าปีแล้วเด้จ้ะ บัดนี้ลาวมีปัญหากับสามีลาวจ้ะ เพิ่นมีเรื่องให้หย่ากันนะจ้ะ ลาวก็เลยคล้ายๆ ว่าจิตใจมันต้องการสงบเนาะ ลาวก็เลยขอลาออก หายไปประมาณ 10 ปีเด้จ้ะ นี่ลาวกลับคืนมาใหม่ มาเฮ็ดบ้านพี่นุ่นคือเก่า พี่นุ่นมาอยู่นี่ได้ปีนี้ปีที่ 10 นะจ๊ะ ตอนพี่นุ่นมานี่ พี่นุ่นมาในนามท่องเที่ยว ก็เคยเห็นลาวเทื่อเดียว แต่พี่นุ่นกลับมาอยู่นี่ เพิ่นก็ออกไปแล้ว เพิ่นลาออกไปแล้ว ก็ 10 ปีแล้วพอดีเลยจ้ะ เพิ่นกลับมาเฮ็ดงานคือเก่า ก็เลยได้เป็นคุณนายจักหน่อยจ้ะ มื้อนี้ได้เป็นคุณนาย บ่ได้เป็นแม่บ้าน <laughs> แต่ว่าพี่นุ่นก็เฮ็ดคือเก่าเด้อจ้ะ เฮ็ดความสะอาดบ้านคือเก่า ก็ต้อง 2 อาทิตย์เนาะจ้ะ เพิ่นจั่งสิมา ห้องน้ำก็ต้องเฮ็ดให้สะอาด เพราะว่าเราเป็นร้านนวดเนาะจ้ะ ลูกค้าก็สิเข้าห้องน้ำแหน่ แล้วก็คือเรา พ่อใหญ่พี่นุ่นก็เป็นคนมักทำความสะอาดนำจ้ะ มักสะอาด บ่แม่นมักทำความสะอาด ลาวขี้คร้าน ลาวบ่เฮ็ดดอก พ่อใหญ่พี่นุ่น หังมักสะอาด หังขี้คร้าน พูดถึงค่าแรงอยู่นี่ก็ประมาณนี้ล่ะจ้ะ ถ้าตามกฎหมายแล้วชั่วโมงหนึ่งก็จะประมาณ 12 13 ยูโรนะจ๊ะ แต่ว่าอันนี้ให้ลาว 15 ยูโรก็บ่เป็นหยังจ้ะ อันนี้เป็นเฮ็ดแบบเอาเงินใต้ดินเด้จ้ะ บ่ได้ถูกต้องตามกฎหมาย คือเขามารับจ็อบแบบนี้จ้ะ บ่ายโมงแล้วจ้ะ พี่นุ่นสิไปส่งกาแฟให้ลาวกิน เพราะว่าลาวก็สิกินข้าว ลาวเพิ่งมาได้ชั่วโมงหนึ่งแล้ว เหลียวหน้าเหลียวหลังได้ บ่แม่นหยัง เดี๋ยวเขาจะว่าอีนี่มันเว้าอยู่ผู้เดียว โอเคจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า